เห็นไหมครับผม เนี่ยสวยๆครับกำลังขึ้น มี ใบ มีทางมะพร้าว 1 2 3 4 5 6 7อันนี้มันขึ้น7แล้วครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่า เขาจะขึ้นเร็วขนาดไหน แต่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยช่วงนี้ มีแต่รองพื้นไว้อู้ราก ออกมาเร็วมากครับผมเห็นไหม มีรากละ มะพร้าวนี่แทงรากได้เร็วมากเลยครับ ต้นสะเดาเยอะมากเลย ต้องหามีดมาเฝ้าบ้างละ เนี่ย อันนี้เป็นป่า แต่ปลานิลก็ขึ้นมาฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ มากินตรงนี้เห็นไหมครับ มากินเยอะ บรรยากาศช่วงเช้าอยู่ สวน โคกหนองนานะครับผม <coughs> ยังอยู่โคกหนองนานะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆอากาศ เย็นสบายเลย แดดเริ่มจะ ขึ้นละ โอ้ ฝั่งนั้นก็มีปลาบ่ เราต้อง ถ้าเดินเดี๋ยว ท่านผู้ชมก็จะ เดี๋ยว FC ก็จะอันนั้นอีก หลายตา เพราะว่าเดินมาก <laughs> นี่ครับปลาฝั่งนี้ปลานี้ ก็จะขึ้นมาจากฝั่งนี้เห็นไหมครับ อันนี้ปลานิลเลี้ยงไว้เลี้ยงนะครับผม นะ จะให้เหยื่อกัน อ๋อปลาทับทิมครับปลาทับทิมขึ้นมาฝั่งนี้จริงๆด้วย ต้องหา เลี้ยงกุ้งแม่น้ำนะครับน่าจะได้นะผมว่านะ โอ้ขึ้นมาเยอะอยู่นะ สวัสดีครับผมสวัสดีหนึ่งท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผม โอ้ฝั่งนี้เยอะมากครับ ใหญ่งั้นเลย เดี๋ยวจะหามาปล่อยเพิ่มอีกละ รอดูก่อน รอวันว่างๆ แต่ อยากได้ปลาสลิดมาปล่อยแต่ว่ามันเป็นยังไงเนาะปลาสลิดมันจะขึ้นบ่อไหมเนี่ย มีผู้รู้ บ้างไหมครับผมว่าปลาสลิดนี้ต้องใช้ ผ้าแยง อ้อมล้อมไว้ไหมครับ เพราะว่าไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยเลี้ยงโอ้ มันก็มาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้มันอันนี้ ฝั่งนี้ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม Love love ครับ love love ครับผม เนาะ เมื่อวานฝนตกหนักเลยครับ ตกอย่างหนักเลย ไม่รู้ พอดีมากับไอ้ตัวเล็ก <chuckles> พากันวิ่งหอบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับ <chuckles> ขนาดนั้นยังหนีไม่ทันฝนอีก <chuckles> วันนี้ก็เลยพามาดูต่อนะครับ นั่นต้นข้าวนะครับ เห็นไหม แต่ที่จริงถ้าเราอันนั้นปลาพวกนี้มันจะมีปลาตะเพียนด้วยนะครับผม เพราะ ปลาตะเพียนนี้เขาจะกินพืช แล้วก็ปลานิลก็เป็นปลากินพืชนะครับ แต่ส่วนมากก็ถ้า เห็นบางคนเอาไส้เดือนไปให้มันกินมันก็กินอยู่นะครับ กินพืชพวกกุ้งพวกนี้เขาก็จะกิน โอ้ตัวนี้มัน ขึ้นอยู่ขึ้นมากินอยู่ครับ กินเข้าไปจะได้โตเร็วๆ <chuckles> สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยครับผม กดไลค์หน่อยครับ โอ้บรรยากาศช่วงเช้าฟ้าเปิดเลยครับผม ต้นมะพร้าวก็ ปลูกเมื่อเดือนพฤษภานะครับผม ได้เดือนเดียวเองนะครับผมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเดือนเดียวได้ขนาดนี้ อันนี้มันมาจากนู่นหลายเขาปลูกอันนั้นไว้แล้ว แต่ว่า เรามานั่นที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นชะอมเนาะ ชะอมแล้วก็กล้วย ก็จะมีชะอมแล้วก็กล้วย ไข่นะครับผม แล้วก็กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าก็จะมีไม่กี่ต้นเองแหละครับที่ปลูกไว้นะ กล้วยน้ำว้านั่นก็อยู่นอกแถวจากคนอื่นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นกล้วย สวัสดีครับผม สวัสดี7ท่านนะครับ ที่อยู่กับเราครับผม อุ้ย ปลาอย่างนั้น สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อันนี้มาสวนอยู่โคกหนองนานะครับผม เดี๋ยวผมจะพา มีคนรู้จักไหมครับผม อันนี้คือต้นอะไรครับ รู้จักไหมครับ ไอ้ผม เนี่ย หลายคนอาจจะรู้จัก หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ อันนี้ดอกมันสวยเหมือนกันนะครับผม เอาปลูกประดับก็เป็น มันเหมือนไม้เลื้อยหรือไม้เถานะครับผม แต่ก็สวยครับ เห็นไหมครับ หรือที่ นั่นครับ แต่ผมก็ดีใจนะผม ตั้งแต่สมัยเด็กเคยเจอดอกพวกนี้แล้วมันก็ไม่ได้มาเจอ นานแล้วเพิ่งมาเจอที่ของตัวเอง ที่ของน้องสาวครับก็เลยแบบโอ้โหอันนี้เป็นต้น อีดอกไอ้ ดองดึงนะครับผม แต่ภาษาไทยเรียกอะไรไม่แน่ใจ <laughs> ใช่เรียกชื่อเดียวกันเปล่าไม่แน่ใจ ต้นกล้วยไม่รู้ว่ามันจะรอด ถึงกี่ต้นเนี่ยไม่แน่ใจ เพราะว่าซื้อต้นกล้วยมา200กว่าต้นน่ะ มันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างผมไม่แน่ใจอยู่นะ เห็นไหมครับ สงสัยได้เดินหว่าน หัวอาหารให้รอบสระแล้วมั้ง แต่เขาก็หากินตามธรรมชาติได้เพราะว่ามันเป็นอะไรอยู่ครับ อันนี้แค่เราเอาหัวอาหารมาให้มันกินครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนมากก็จะเป็นน่าจะเป็นปลาทับทิมขึ้นมาเยอะครับฝั่งนี้ มีแต่ปลาทับทิมแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ส่วนฟอร์ดใหญ่ๆเนี่ยผมว่าจะเป็นปลาตะเพียนนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวเขาก็หมดแหละ ก็ไม่ได้ให้กินเยอะเท่าไหร่โอ้แดดส่องตาเนาะ บรรยากาศทุ่งนา นี่ครับผมอันนี้ก็โคกหนองนาของผมประมาณ2 ไร่กว่าๆนะครับผม เราขุดไว้2 ไร่ เดี๋ยวจะหาโอกาสมาซ่อมต้น มาซ่อมข้าวอีกทีหนึ่งเพราะข้าวมันขึ้นไม่เสมอเราเป็น นั่นอีกทีหนึ่ง ต้นบวบก็ปลูกนะครับผมปลูกไว้ในร่องปลูกไว้ต้นมะพร้าว เดี๋ยวผมจะเดินไปดูฝั่งนู้น อาจจะลายตานิดนึงขอโทษขออภัยนะครับผม ผมจะเดินช้าๆที่สุด <laughs> เห็นไหมครับ มะพร้าวต้นนี้มัน บางต้นมันยังไม่แตกใบที่เป็นอันนั้นอยู่นะครับ ยังเป็นใบแบบ อันอยู่เอิ้นใบอย่างน้อยพี่น้องผมก็ไม่แน่ใจอยู่ สวัสดีครับผมสวัสดี11ท่านนะครับผม11ล้านท่านนะครับผมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ โอ้ ปลูกไว้พอซ้ำกระอันนี้ มันมีลึกอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมจะลองหว่านแถวนี้ดูว่า มันจะมีป่าไหม เพราะฝั่งนู้นมันก็ปลาไปกินตรงนู้นอยู่ เราต้องลงไปดูตรงสี่แยกเนาะตรงสามแยกสามทางเนี่ย อนาคตว่าจะทำเป็นสะพานเดินข้าม สะพานเดินข้ามแม่น้ำ เป็นจุดเป็นจุดไว้ มันจะได้สะดวกสบาย ที่จริงถ้าทำสะพานมันก็ต้อง ถ้าเราตอนนั้นเนี่ย ใช้ขานั่นอีกมันก็ลำบากนิดนึง ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็ โอ้ยโอ้ย จะมีปลามาไหมเนี่ย หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้ว สงสัยเราจะได้จะมาตัด สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม โอ้ต้นบวบฝั่งตรงนั้นมัน น่าจะได้ผลอยู่นะครับผม แต่ว่ามันไม่มี อันนั้นขึ้นเลย โอ้ย สวัสดี7 ล้านท่านนะครับผม ผมพยายามเดิน <laughs> ไม่ให้มันหลายตามากแล้วนะครับผม บางทีถ้ามีไม้กันสั่นนี่ก็ดีนะครับผม พอดีผมน่าจะซื้อแต่ก็ ไม่มีงบหมด <laughs> ก็เลยการไลฟ์สดอาจจะ อันนั้นนิดนึง เห็นไหมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับ ช่วงนี้คลิปแมคโครคลิป รถไถอาจจะได้ดูน้อยๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ พวกนี้มันก็เลย มันลงทำงานไม่ได้ ช่วงนี้รถก็ เกี่ยวกับการ เพราะว่าหนามมันเยอะแล้ว อาจจะไม่ได้ลงครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลย เข้ามาแล้วก็ เข้ามาคุยมาทักทายได้นะครับผม ช่วงเช้าอาจจะลำบากนิดนึงเนาะหลายๆท่านก็ไปทำงาน ส่งลูกไปเรียนบ้าง ต้นกระถินยังขึ้นอยู่นะ ว้าย นี่ครับ โอ้มันกินไม่หมดเลย ใส่เอาได้กลับนะโอ้ย เห็นไหมครับผม ปลาตัวมันขึ้นมา อันใหญ่เลย น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะผมว่า ขึ้นใหญ่ๆอ่ะ ปลานิลน่าจะขึ้นเล็กๆอ่ะ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับผม